ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ด้วยกันด้วยความรักใคร่ปลองดอง แต่กระนั้น ทั้งสองก็มีฐานะยากจนมาก ต้องคอยอาศัยรับจ้างทำงานหาเงินไปวันๆเท่านั้น วันหนึ่ง ภรรยาเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา เมื่อครบกำหนด9 เดือน นางก็คลอดลูกออกมาเป็นชาย แต่แทนที่ลูกคนนี้ จะเป็นดั่งสร้อยทองคล้องใจของทั้งสอง กลับกลายเป็นว่าทำให้ทั้งสอง นึกรังเกียจเดียดฉันลูกชายคนนี้เป็นอย่างยิ่ง ที่เป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเด็กน้อยคนนี้ เกิดมาเป็นคนตัวดำอัปลักษณ์เหลือแสน นางเรียกลูกชายว่ากำ เพราะว่ามีผิวพรรณสีดำ ไม่สวยงามผุดผ่องเหมือนดั่งทารกแรกเกิดคนอื่นๆ ทั้งนางและสามีต่างรังเกียจลูกชายตัวดำอัปลักษณ์คนนี้มาก จึงได้ตัดสินใจจะทิ้งลูกคนนี้เสีย ฉันรังเกียจมันเหลือเกิน เด็กอะไร เกิดมาตัวดำปิดปี ไม่เห็นจะน่ารักน่าชังเหมือนลูกคนอื่นเขา ภรรยาเอ่ยเมื่อมองลูกชายที่นอนอยู่บนเบาะ เราจะทำยังไงกับเด็กคนนี้ดี เพราะข้าเองก็ไม่ถูกชะตามันเหมือนกัน ฝ่ายสามีก็มีความคิดเห็นไม่ต่างกับภรรยานัก ฉันจะเอามันไปลอยน้ำทิ้งเสีย ปล่อยมันไปตามกรรมของมัน ถ้ามันยังพอมีบุญ มันก็คงรอด แต่ถ้ามันไม่มีบุญ มันก็คงจะเป็นเหยื่อจระเข้หรือเหยื่องูไปเสีย นางว่าอย่างนั้น ฝ่ายสามีเองก็ไม่คัดค้านสักคำ ทั้งสองจึงนำเด็กน้อยไปลอยแพทิ้งน้ำ แต่ด้วยบุญที่มีติดตัวมา พระอินทร์ส่องทิพยเนตรลงมาเห็น ก็เห็นว่าเด็กน้อยคนนี้มีบุญ ต่อไปภายหน้าจะได้เป็นใหญ่ จึงได้เนรมิตให้แพนั้นลอยมาติดริมน้ำ จากนั้นก็เนรมิตนางกาให้มาเลี้ยงดูเด็กน้อยคนนี้ หลังจากนั้น ยายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนเฝ้าสวนของกษัตริย์ได้มาพบเด็กเข้า และเห็นว่าเด็กน้อยนั้นมีผิวสีดำ อีกทั้งมีแม่กาคอยเลี้ยงดูหาอาหารมาให้ นางจึงเรียกเขาว่าท้าวก่ำกาดำ และได้นำมาเลี้ยงดูด้วยความสงสาร ท้าวก่ำกาดำอาศัยอยู่กับยายตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ เขาช่วยงานยายอย่างขยันขันแข็ง ตกแต่งทำสวนของกษัตริย์จนสวยงาม มีไม้ดอกสีสันงดงามเบ่งบานในทุกฤดู ไม้ประดับก็ถูกตัดแต่งกิ่งอย่างสวยงามเรียบร้อย นอกจากจะมีฝีไม้ฝีมือ ในการดูแลไม้ดอกและใบไม้ในสวนแล้ว ท้าวก่ำกาดำยังสามารถเป่าแคนได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง หากใครได้ฟังเสียงแคนของท้าวก่ำเป็นต้องหลงไหลชื่นชมไปเสียทุกคน วันหนึ่ง ธิดาทั้งเจ็ดของกษัตริย์เสด็จมาเที่ยวชมสวน พระธิดาทุกพระองค์ต่างหลงไหลในความงดงามของดอกไม้นานาพันธุ์ ที่ท้าวก่ำนำมาปลูกและดูแลอย่างดี ใครกันนะ ช่างตกแต่งสวนได้สวยงามถึงเพียงนี้ ธิดาคนสุดท้องของกษัตริย์ซึ่งมีชื่อว่านางลุนเป็นคนเอ่ยถาม แล้วไล้มือไปตามดอกไม้ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมรวยรื่น พาให้ชื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ยายคนหนึ่งแกเป็นคนทำสวนแห่งนี้ แกทำหน้าที่นี้มานานแล้วนะ ธิดาองค์หนึ่งตอบน้องสาว เป็นคนแก่แล้ว ทำไมถึงยังมีเรี่ยวแรงทำสวนได้เก่งขนาดนี้ ดูแลสวนให้มีไม้ดอกออกได้ทุกฤดู แบบนี้คงต้องให้ท่านพ่อประทานรางวัลให้ยายมากๆเสียแล้ว นางลุนเอ่ยชมยาย คนที่พี่สาวบอกว่าเป็นคนดูแลสวน ฝ่ายท้าวก่ำก็แอบมองพระธิดาทั้งเจ็ดของกษัตริย์อยู่ที่หลังพุ่มไม้ เขาได้ยินพวกพระธิดาคุยกันทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องที่เอ่ยชมคนทำสวน ซึ่งเป็นเขานี่เอง ที่ลงมือลงแรงดูแล รดน้ำให้ปุ๋ย พอได้ยินคำชมของนางลุนเขาก็รู้สึกชื่นใจเป็นอย่างมาก ท้าวก่ำนึกหลงรักธิดาองค์เล็กของกษัตริย์ จึงได้แอบร้อยมาลัยบอกความในใจ ฝากนางกำนันไปให้นางลุน แต่ชายหนุ่มก็รู้ดี ว่าคงไม่สามารถได้นางมาครองคู่ได้ เขาจึงได้แต่บรรยายความรู้สึกของตนเอง ผ่านเสียงแคนที่เป่าออกมาอย่างไพเราะ และอ่อนหวานเป็นอย่างยิ่ง กษัตริย์ได้ฟังเสียงเพลงแคนอันแสนไพเราะ ก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นผู้เป่าแคนนี้ จึงได้ให้ทหารออกไปตามหาคนเป่าแคน ทหาร เจ้าจงไปตามหามาสิ ว่าใครกันในวังของข้า ที่เป็นคนเป่าแคนได้ไพเราะเยี่ยงนั้น หากเจอตัว ก็จงนำมาเข้าเฝ้า ข้าจะได้ให้เขามาเป่าแคนขับกล่อมข้าและธิดาของข้า พะยะค่ะ เหล่าทหารรับคำสั่งแล้วก็รีบออกไปตามเสาะหาคนเป่าแคน เมื่อเหล่าทหารองครักษ์เดินทางมาถึงสวนหลวงกลางพระราชวัง ก็ได้ยินเสียงแคนที่กำลังบรรเลงอย่างอ่อนหวาน พวกเขาจึงเดินตามเสียงไป แล้วก็พบว่าคนเป่าแคน คือหลานชายของยายคนทำสวนนี่เอง ทว่าหน้าตาของชายหนุ่มนั้น ช่างขัดกับเสียงเพลงแคนเป็นอย่างยิ่ง เพราะในขณะที่เสียงเพลงแคนนั้นแสนอ่อนหวาน แต่คนเป่ากลับมีหน้าตาอัปลักษณ์ ผิวดำไม่น่าดู แต่พวกเขาก็ต้องทำตามคำสั่งของกษัตริย์ จึงได้ไปแจ้งข่าวกับชายหนุ่ม ว่ากษัตริย์มีรับสั่งให้เข้าเฝ้า เจ้าหลานชายของยายทำสวน เจ้าชื่ออะไรหรือ ทหารเดินเข้าไปถามชายหนุ่ม ใครๆก็เรียกข้าว่าก่ำกาดำ ชายหนุ่มตอบออกไปแบบนั้น ทหารที่ได้ฟังก็แอบหัวเราะ เพราะคนที่ตั้งชื่อนั้น ช่างตั้งได้เหมาะสมยิ่งนัก เป็นเพราะชายหนุ่มมีผิวดำเหมือนกาจริงๆ กษัตริย์ทรงมีรับสั่งให้เจ้าไปเข้าเฝ้า พระองค์ว่าเจ้าเป่าแคนได้ไพเราะยิ่ง จึงอยากให้เจ้าไปเป่าแคนขับกล่อมพระองค์ที่ในวัง เจ้าจะยินดีไปกับพวกข้าไหม พอได้ยินว่าจะได้เข้าเฝ้า ท้าวก่ำกาดำก็ดีใจมาก เพราะนั่นหมายความว่าเขาจะได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับนางลุนธิดาองค์เล็กของกษัตริย์แล้ว เขาจึงรีบรับปาก ยินดีจ้ะ ข้ายินดีที่สุด ถ้าอย่างนั้นก็จงตามพวกข้ามา ทหารเอ่ยปาก และออกเดินนำหน้าชายหนุ่มไป ท้าวก่ำจึงคว้าแขนมา แล้วรีบเดินตามทหารเข้าวังไปด้วยใบหน้าที่มีความสุข เมื่อได้เข้ามาในวังและได้เข้ากราบกษัตริย์ ท้าวก่ำก็ได้รับการแต่งตั้งให้ทำงานอยู่ร่วมกับวงดนตรีหลวง มีหน้าที่คอยบรรเลงเพลงแคน ขับกล่อมในยามที่กษัตริย์และพระธิดาต้องการความสำราญพระราชหฤทัย และในยามก่อนเข้าบรรทม ท้าวก่ำเป็นนักดนตรีคนโปรดของกษัตริย์ เพราะเขาเป่าแคนได้อย่างไพเราะ เป็นที่ต้องพระทัยของกษัตริย์อย่างมาก รวมถึงนางลุนเองก็เกิดต้องใจกับเขา และเพราะเขาได้แอบส่งมาลัยฝากรักไปให้นางอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนางก็ตอบรับไมตรีของเขาด้วยเช่นกัน ท้าวก่ำได้บำเหน็จรางวัลอยู่บ่อยๆเพราะเล่นเพลงแคนได้ถูกใจกษัตริย์ เมื่อเห็นว่าตนเป็นคนโปรดของกษัตริย์ และมีเงินเก็บอยู่ไม่น้อย ก็เลยมีความคิด ว่าบางทีเขาอาจจะสมหวังในความรักกับพระธิดาก็ได้ ท้าวก่ำจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับยาย ยายจ๋า ยายช่วยข้าหน่อยเถอะ ข้ารักปักใจกับหญิงสาวนางหนึ่ง ข้าอยากได้นางมาอยู่คู่เคียงกัน หากข้าไม่สมหวังในรักครั้งนี้ ข้าคงต้องตรอมใจตายแน่ๆ ฝ่ายยาย เมื่อได้ฟังคำตอบของท้าวก่ำ ก็นึกสงสารหลานเป็นอย่างยิ่ง และอยากให้หลานได้สมหวังในความรัก ได้สิหลานเอ๋ย ว่าแต่เจ้าไปถูกตาต้องใจผู้หญิงคนไหน จนกินไม่ได้นอนไม่หลับแบบนี้เล่า บอกยายมา ยายจะไปสู่ขอให้ ข้ารักนางลุน ธิดาองค์เล็กของกษัตริย์เหลือเกินจะยาย และนางเองก็มีใจตรงกันกับข้า ตะเถนตกใต้ถุน ไอ้กรรมของยาย เอ็งจะรักใครก็ได้ แต่ทำไมต้องเป็นธิดาของกษัตริย์ ทำไมเล่ายาย ก็ข้ากับนางรักกัน ยายจะให้ข้าเปลี่ยนใจไปรักหญิงอื่นได้อย่างไร ท้าวก่ำเอ่ยเถียงยาย ก็ถ้าขืนข้าไปสู่ขอพระธิดามาให้เอง มีหวังทั้งข้าและเอง คงได้หัวกุดกันทั้งคู่ ดูสารรูปของเองสิ ทั้งตัวดำเยี่ยงกา ทั้งยังเป็นเพียงหลานคนสวน เอ็งจะมีหน้าที่ไหนไปเลี้ยงดูธิดากษัตริย์ได้ เปลี่ยนใจเสียเถิดหลาน ยายพยายามหว่านล้อมให้หลานชายเห็น ว่าความรักครั้งนี้ไม่มีทางสมหวังอย่างแน่นอน และดีไม่ดีอาจถึงขั้นโดนสั่งประหารเสียทั้งคู่ เถิดนะยายจ๋า ยายช่วยไปสู่ขอให้ข้าหน่อยเถิด ข้ารู้ว่าข้ากับนางเป็นเนื้อคู่กัน ยังไงเราก็ต้องได้ครองคู่กันแน่ๆจ้ะ ยายเชื่อข้านะ ท้าวก่ำเฝ้าอ้อนวอนผู้เป็นยายอยู่นาน สุดท้ายยายก็ใจอ่อน ยอมทำใจดีสู้เสือ ไปขอเข้าเฝ้ากษัตริย์ และเอ่ยปากสู่ขอนางลุนให้กับหลานชาย กษัตริย์ได้ฟังในทีแรก ก็นึกโกรธเป็นอย่างมาก เกือบจะสั่งให้ทหารนำทั้งสองยายหลานไปประหารเสีย แต่ทว่านางลุนผู้เป็นธิดาคนโปรด ก็ได้เข้ามากราบขอร้อง และบอกว่านางนั้นรักอยู่กับท้าวก่ำ หากท้าวก่ำโดนประหาร นางก็จะขอตายตามไป กษัตริย์ทั้งรักและเป็นห่วงลูกสาวคนเล็กมาก จึงยอมในที่สุด แต่ก็ยังอยากพิสูจน์ว่าท้าวก่ำจะสามารถเลี้ยงดูธิดาของพระองค์ได้หรือไม่ จึงได้ตั้งเงื่อนไขให้ท้าวก่ำทำตาม และหากทำได้ ถึงจะยอมยกนางลุนให้ ข้าจะยกธิดาให้เจ้าก็ได้ แต่เจ้าต้องทำตามเงื่อนไขของข้าให้ได้เสียก่อน เงื่อนไขสิ่งใดพระเจ้าข้า ท้าวก่ำเอ่ยถาม เจ้าจงหาสินสอดเป็นเงินและทอง มาอย่างละ100,000 ชั่ง ช้าง 1,000 ตัว คนใช้ 1,000 คน และจงเร่งสร้างสะพานเงินสะพานทอง จากบ้านยายของเจ้า จนมาถึงวังของข้า หากเจ้าทำได้ ข้าจะยกลูกสาวให้เจ้า แต่ถ้าหามาไม่ได้ ทั้งเองและยาย จะต้องโดนประหาร เมื่อได้ฟังเงื่อนไขนั้น ยายแทบจะลมจับ เพราะคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน และคิดว่าตนกับหลาน คงได้ตายกลายเป็นผีไปเสียแน่ๆแต่ท้าวก่ำมั่นใจในบุญญาธิการของตน จึงรับปากกษัตริย์และพายายกลับบ้าน คืนนั้นเอง พระอินทร์ก็ได้นำทรัพย์สินเงินทองตามที่กษัตริย์เรียกร้องเป็นค่าสินสอด มามอบไว้ให้กับท้าวก่ำส่วนพญานาคก็ได้มาเนรมิตสะพานเงินสะพานทอง จากบ้านยายไปจนถึงพระราชวัง สำเร็จได้ในคืนเดียว รุ่งเช้า เมื่อคนทั้งเมืองได้เห็นสะพานเงินสะพานทองที่ทอดตัวยาวจากบ้านของยายไปจนถึงพระราชวัง ก็พากันเลื่องลือไปทั่ว เมื่อกษัตริย์เสด็จออกมาทอดพระเนตร ก็มั่นใจว่าท้าวก่ำคงจะไม่ใช่คนธรรมดาเสียแล้ว จึงยินดียกนางลุนให้กับท้าวก่ำ เมื่อถึงวันงานอภิเษกของท้าวก่ำและนางลุน พระอินทร์ก็ได้ถอดรูปของท้าวก่ำกาดำออก จากชายหนุ่มผิวดำหน้าตาอัปลักษณ์ ก็กลายเป็นชายหนุ่มรูปงามเหมาะสมกับพระธิดาของกษัตริย์ และท้าวก่ำก็ได้แต่งงานอยู่กินกับนางลุน หลังจากนั้นมาก็ได้ขึ้นครองแผ่นดินอย่างมีความสุข